สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบล่างกับสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ มาดูการทำสูตรหลักสิบล่างกับสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ จับเป็นคู่ชุดกันได้ทั้งหมด สี่คู่นะคะ สูตรเราก็จะใช้ตรงหลักสิบล่างนะคะ เราจะใช้หน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สี่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง สูตรหลักหน่วยล่างนะคะ เราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบน มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวกหนึ่งเช่นกันนะคะ เราจะได้อย่างละสองตัวนะคะ สิบสองตัวหน่วยสองตัว เมื่อเรามาจับไขว้คู่กันแล้ว เราจะได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ มาดูงวดแรกที่สูตรเริ่มเข้าเลยนะคะอ่าก็มีสิบล่างเราก็จะใช้หน่วยล่างเลขเจ็ด หน่วยครั้งที่สองเลขเจ็ด แล้วก็หน่วยครั้งที่สี่เลขแปดนะคะ เอาสามตัวนี้บวกกัน เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ เอาสี่กับแปดบวกกันเป็นสิบสอง แล้วก็สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามนะคะ เราจะได้หลักสิบสองกับสาม มาดูหลักหน่วยล่างเลยนะคะ เราจะใช้หลักหมื่นเลขเก้า หลักพันเลขหนึ่ง หลักร้อยบนเลขแปด เอาสามตัวนี้บวกกันได้ทั้งหมดสิบแปดนะคะ แปดก็บวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เราก็จะจับได้เป็น สองแปด สองเก้า สามแปด แล้วก็สามเก้านะคะ แล้วหวยงวดนี้นะคะก็จะออกตรงสองเก้านะคะ สองเก้านะคะ จะก็จะเข้าเป็นตัวตรงนะ งวดแรกนะคะ ต่อมาดูงวดที่สองเลยค่ะ สิบล่างนะคะ เราจะใช้หน่วยล่างเลขเก้า บวกหน่วยครั้งที่สองเลขสาม บวกหน่วยครั้งที่สี่ก็ได้เลขสี่นะคะ บวกกันเป็นอันนี้สิบ สิบสองนะคะ เก้ากับสามเป็นสิบสอง เอาสองกับสี่ก็เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด หลักหน่วยล่างเราก็จะใช้หลักหมื่นเลขหนึ่ง บวกหลักพันเลขสามนะคะ บวกหลักร้อยบนเลขห้า หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ก็จับคู่เป็นหกเก้าหกศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ หวยก็ออกเจ็ดศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็ได้ เจ็ดศูนย์เป็นคู่ตรงเป็นคู่ที่สองนะคะ ต่อมาเป็นงวดที่สามนะคะ งวดที่สามนะ เรา ก็ดูที่สิบล่างก่อนนะคะ เราจะใช้หน่วยล่างเลขศูนย์บวกหน่วยครั้งที่สองเลขแปด แล้วก็บวกกับหน่วยครั้งที่สี่เลขเจ็ดนะคะ แปดกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะคะ เราก็ได้ห้ากับหกเป็นหลักสิบ ล่างนะคะ มาดูหลักหน่วยล่างนะคะ ก็เอาหมื่น เลขห้าบวกกับพันเลขหกนะคะ บวกกับ ร้อยบนเลขเจ็ดนะคะ ห้ากับหกก็เป็นสิบเอ็ด เอาหนึ่งกับเจ็ดก็เป็นแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เราก็จะได้เป็นห้าแปด ห้าเก้า หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ สี่ชุดนี้นะ งวดนี้หวยก็ออกหกเก้านะคะ ได้มาสามงวดแล้วนะ เป็นหกเก้า ก็นี่มา มาเป็นดูงวดที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรที่แล้วมัน ไม่ได้ตามนี้นะคะ มันหลุดไปเนาะ หลุดหลักหน่วยนะคะ แต่หลักสิบยังเข้าอยู่นะ หลักสิบล่างนะคะ เราก็จะใช้หน่วยล่างเลขเก้า บวกหน่วยครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหน่วยครั้งที่สี่เลขห้า เก้าบวกกับเจ็ดก็เป็นสิบหกใช่ไหมคะ เอาหกบวกกับห้าก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสองนะคะ ก็ได้หลักสิบล่างเลขหนึ่งกับเลขสอง มาดูหน่วยล่างนะคะ เราจะเอาหลักหมื่นนะคะ บวกหลักพัน บวกหลักร้อยบนนะคะ อันนี้หนึ่งบวก กับสองก็ได้สามนะคะ สามเดินไปหนึ่งแต้มก็เป็นสี่ จับไขว้คู่กันนะคะ ก็ได้หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสาม แล้วก็สองสี่นะคะ งวดที่แล้วก็ ตรงสองสามนี้นะคะ อันสูตรหลักหน่วยนี้อาจารย์ทำขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนหลักสิบลองใช้สูตรเดิมอยู่นะคะ คู่นี้นะ คู่สองสาม มาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ เราจะใช้ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ลองมาดู มาคิดดูก่อนนะคะ หลักสิบล่างนะคะ เราก็ใช้หน่วยล่างเลขสามนะคะ หน่วยล่างเลขสาม หน่วยครั้งที่สองเลขหก หน่วยครั้งที่สี่เลขห้านะคะ เราก็จะได้ เอามาบวกกันนะคะ ได้เป็นสิบสี่นะคะ อันนี้บวกกันได้เก้ากับอีกห้าก็เป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ จะได้สี่กับห้าเป็นตัวเด่นหลักสิบนะคะ ต่อมาหลักหน่วยเราก็จะใช้หลักหมื่นเลขสี่นะคะ บวกหลักพันเลขหกนะคะ บวกหลักหน่วยล่างเลขเจ็ด ค่ะ จะมาทั้งหมด สามตัวนี้นะคะ บวกกันได้สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ก็เอาเจ็ดมาตั้ง เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดนะคะ ก็จะจับไขว้คู่กันเป็นคู่สี่เจ็ดนะคะ สี่แปด ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะ ได้สามคู่นี้นะคะ อาจารย์ก็จะเขียนว่ารอผลอยู่นะคะว่า สูตร นี้นะคะสูตรสิบหน่วยชุดนี้นะคะจะเดินไปต่อไหม สีส้มๆที่อาจารย์ ให้ไว้นี้นะคะก็จะเป็น ตัวเด่นที่อาจารย์ชอบอยู่นะคะ มีใครชอบเหมือนอาจารย์ไหมใครจะชอบคู่สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ดหรือว่าห้าแปดก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบ หรือว่าใครจะไม่ชอบในสี่ชุดนี้เลยก็ต้องไปดูชุดอื่นๆต่อไปนะคะ ที่อาจารย์ชอบห้า ห้าเจ็ดก็เพราะมันจะมีสูตรสองตัวมาตัวหนึ่งใช่ไหมสูตรหนึ่งได้ ได้เจ็ดกับแปดใช่ไหมคะมาตัวหนึ่งคิดไม่เหมือนกันนะคะคนละคนละสูตรกันนะ อันนั้นเป็น เด่นไปเด่นเด่นล่างนะคะไม่ปักหลักนะอันนั้นมีเจ็ดกับเก้ามาตัวหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็มีเจ็ดกับแปดมาตัวหนึ่ง แล้วก็ หวยตัวเดียวก็มีเลขเจ็ดนะคะตัวเดียวอาจารย์ที่พูดมานี่คือสอนไปหมดแล้วนะคะ สามสี่ สูตรนั้น จะมีเด่น หลักสิบเลขห้าก็มีเด่นห้าตัวเดียวก็มีนะคะคนละคิดคนละสูตรกันนะคะคิดไม่เหมือนกันนะคะ พอดีเลขมันมาซ้ำกันนะคะเป็น เลขห้าเจ็ด ถ้าสูตรนี้ไม่เข้านะคะ สูตรที่อาจารย์ทำให้ไม่เข้าก็จะมีชุดสำรองไว้ให้อีกหนึ่งชุดนะคะจะเป็นชุดตัวเดียวนะคะ เป็นตัวเด่น เป็นคู่จับชุดอย่างนี้นะคะแบบเป็นชุดเดียวเดี๋ยวถ้าว่างๆอาจารย์จะลงไว้ให้ดูนะคะถ้าเกิดใครอยากจะ ชมอยากจะดูก็กดติดตามนะคะใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ แบ่งปันกันนะคะเพราะว่าหวยมันก็ ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะไม่รู้ว่ามันจะมาต่อหรือมันจะหยุดอยู่แค่นี้ อะไรแล้วก็แต่ก็สุดแล้วแต่ ตัวเลขนะคะ บางคนก็ชอบเหมือนกันบางคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะเอาเอาที่ชอบนะคะคนไหนไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงดูผ่านๆไปเนาะอย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าณเวลานี้เราต้อง รักใคร่สามัคคีกันเนาะเพราะว่าอะไรก็เกิดเรื่อง ร้ายๆมา กับพวกเราเยอะแยะมากมายเราต้องต่อสู้นะคะ อาจารย์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคลิปนี้เอาแค่สูตรหลักสิบล่างกับสูตรหลักหน่วยล่างที่อาจารย์เห็นว่ามันเป็น เลขที่ก็สวยดีในงวดนี้นะคะคงมีหลายคนที่ชอบนะคะ อาจารย์ก็ฝากสูตรหลักสิบล่างนะคะกับสูตรหลักหน่วยล่างชุดคู่นี้ไว้นะคะ ให้ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิก ได้ชมดูกันเนาะเผื่อมีคนชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็หาสูตรใหม่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็กว่าหวยจะออกอีกหลายวันนะคะค่อยๆดูแล้วก็เรียนรู้ไป อาจารย์ฝากสูตรหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ